ไปกวนนะนะมะขามฝานนะนะ โอ้ยแดดอีหลีวะ
ป้าแดดฮ้อนอีหลี
มันแหบขนาดเลย
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาย่างงานปากแซงเลยจ้ะ งานประจำปีจ้า ชมบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้อง ฮ้อนแดดหลาย แดดร้อนมากพี่น้อง ไปตัวนี้เราไปเห็นว่า
เอาอันเดียวพอ
<laughs>
อีหยังแหละหันผลไม้เนาะ
เออ มันแสบเลยนะ
คือบ่ถ่ายเอาเองมันแบบใด ผลไม้บ่
แกลองกินเบิ่งติ
เฮ็ดอีหยังมันเป็นจังได
เด็กน้อยเขามากแซ่บ
มันหวานบ่เนาะ
กรอบๆไง
เหรอ
กรอบๆหวานๆเออลองให้เราซิมเบิ่งติแหละ
เอาเอา อ่ะ อันกินได้บ่เนี่ย
น่าอร่อยมากโอ้
ผลไม้ไง เอาเอามาลองดูเออตัว
อ่ะลองดูดิ เอา
ลองเบิ่ง นี่เด้นี่เขามาแสบ
เอาให้เราลองเบิ่งที่เลย
เจ้าเอาอยู่บ่
บอ
เขาก็บ่เอาไม่นึงก็พอ
อร่อย เด็กหน่อยมันมัก
กูรูกูรูอะไรก็ไม่รู้
กูรู้ จากเด็กหน่อยมันมักก็ชื่อกินประจำงานวัดอยู่กรุงเทพ
มันเย็นบ่
กรอบๆไง
โอ
กรอ้บๆเย็นๆ
โอ้
ลองชิมดู
เอาไม่ได้นิ้งชิมดู test
ไอ้ฝรั่งส้มชิมเบิ่ง
test ดู
เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> ชิมหมอไปถ่ายแล้ว
เอากินมึงดูเลย
อร่อยไหม
เป็นยังไง
กรอบๆยกมือ
แซ่บบ่
<laughs> กรอบๆหวานๆนี่เด้ เฮาบ่ฮู้จักดอกเฮา
ถังหูรู
ทางหู <laughs> นี่เด้เขากินประจำเด็กหน่อย
กินแล้วเฮา เขาบ่เคยกินเขาบ่กินเด้อ
เออเฮาบ่กินนะเฮากินบ่เป็นกินเป็นอยู่ กรอบๆเหมือนกันไหม ชิมดูดิลอง มา <laughs> อร่อย แข็งกรอบๆไง โอ้ยน้ำอ้อยบ่นี่ โอ้ยน้ำอ้อย น้ำอ้อยเนี่ยหมอก น้ำอ้อยก็ยังมีอยู่เบิ่งเนี่ย เอาบ่นี่ ป้ายังกังเว้นอยู่กันคนเนาะ
ข้างเดียวก็ขายพี่น้อง
คนหลายแห่งพี่น้อง
สองข้างก็ขายหกสิบบาท